สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีผู้ติดตามช่องลุงปิยะนะครับลุงปิยะลำเพลินโชว์ Official ครับผม ตอนนี้เป็นเวลาประมาณบ่ายโมงเศษๆนะครับ งานกะพากัน ลุยงานบนเวทีนะครับผมเริ่มเฮ็ดงาน เฮ็ดงานถึงเวทีกันแล้วครับผม มื้อนี้เราก็อยู่ที่วัดหงส์นะครับ แล้วก็อยู่อำเภอพุทไธสงจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ งานอยู่นี่เพิ่นประมาณ เจ็ดวันเจ็ดคืนนะครับถ้าจำบ่ผิด นี่ทีมจอล้อขึ้นคลอง ในช่วงบ่ายสองบ่ายสามพอแล้วครับ ขึ้นคลอง อยากเห็นงานดิพ่อ
อื่นก่อน
อืมอยากเห็นงานด้วยเนี่ย ขาใครขาใครครับพี่น้อง เห็นงานน้ำมูไปได้
กินไข่แรงเดียวได้ผลแล้วเนาะ เอาข้างรวด โอ้ย
ติดไฟกันแล้วนะครับ ช่วงปลายมา ติดไฟถึงเวที แดดเปรี้ยงๆเลยครับผม
ได้หยังกินเนาะกว่าเฮา
จังหวะ พาพี่น้องขึ้นไปถึงเวทีครับ รถบัสกลับมาครบสามคันแล้วครับ รถอาจารย์นักดนตรีกลับมาแล้ว นี่ครับไฟเขา กำลังติดฉาก <coughs> ต่อให้ก่อนดิ กำลังกางเต็นท์แล้วครับผม
มันบ่เฮ็ดบ่เก็บ
ขัดว่าอีกละ ก็ติดไฟครับ ฮ้อนหลายพี่น้องช่วงบ่ายมาแดดฮ้อนคัก มื้อนี้มีมวยทั้งมวยทั้งหนังครับผมอยู่วัดหงส์ ทั้งมวยทั้งหนังแล้วก็ ทีเด็ดก็คือนี่แหละครับหมอลำ หมอลำ น้องใหม่นะครับหมอลำปีแรกสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ ฝากพี่น้องติดตามผลงานน้ำนะครับว่าสิเป็นจังไดครับพี่น้องโอเคบ่พอสิได้เป็น เพราะพี่น้องสิได้เป็นเจ้าภาพบ่ครับเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานนะครับว่าสิได้ว่าจ้างบ่นะครับ มาพิจารณาเบิ่งนะครับฝากพี่น้องพิจารณาไปอีกวงหนึ่งนะครับผม ปีแรกครับเป็นปีแรกนะครับที่ ตั้งแต่สร้างวงมาก็เป็นปีนี้เป็นปีแรกนะครับ ฤดูกาลหน้าก็ถือว่า งานเข้านะครับงานเข้าเรื่อยๆนะครับ บัตรหน้างานมื้อนี้สี่สิบบาทนะครับ ไปทำการแสดง นะครับอยู่หลายหม่องหลายบ่อนครับ หลายหม่องเพิ่นก็พอใจสมพอสมควร นะครับเพิ่นก็โอเคพอสมควร เพิ่นก็มักนะครับ บางหม่องเพิ่นก็จ้างต่อนะครับบางหม่องเพิ่นก็ พิจารณาเบิ่ง ไฟก็อยู่ในนี่เป็นฟอหน้า กับบีมอยู่ขานครับ ไฟฟอหน้าไฟซิตี้ทั้งเวทซิตี้ไฟแทง ลงกองกัน ฝากพี่น้องติดตามรับชมช่องลุงปิยะน้ำนะครับลุงปิยะก็ดี ไทย นะครับ เสนอคลิป แบบว่า ปกตินะครับถ่ายคลิปปกติ นี่ครับเรื่องการทำงานแล้วก็หน้างานการทำงานนะครับเพราะว่าจะเป็นคลิปบางส่วน ช่วงแรงนะครับเฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้รับได้ชมกันนะครับ ฝากพี่น้องติชมกันได้ครับ อันใดดีบ่ดีหน้าปกเป็นจั่งใดนะครับ
ยกขาออก
หน้าปกเป็นจั่งใดนะครับ การเสนอคลิปเป็นจั่งใดนะครับ ฝากพี่น้อง
เดียวนั่นน่ะ
พิจารณาอีกช่องหนึ่งนำนะครับ แล้วก็อันใดดีบ่ดีครับ บอกได้ครับ บอกได้ครับก็สิแก้ไข แก้ไขกันไปนะครับ เพื่อที่ให้ผลงานออกมาดีที่สุดนะครับ ให้พี่น้องได้รับได้ชมกันอย่างจุใจนะครับ บางทีผมถ่ายผมก็บ่ บ่รู้ใจนะครับ ว่าพี่น้องเพิ่นมักแบบใดจั่งซี้พี่น้อง
ยี่สิบสองยี่สิบสาม
ลืมไว้ลืมไว้ลืมไว้คือบ่เอามานำลืมไว้แหม
นี่เราบ่ยอมบ่มีสิทธิ์ที่ย่างเลย
ติชมกันได้ครับพี่น้อง
แข็งแค่ดี
ในเรื่องของการเฮ็ดคลิปของผมนะครับ แอดมินลุงปิยะนะครับ ว่าเป็นจั่งใดนะครับ พี่น้องคอมเมนต์ติชมได้นะครับ บ่ต้องเกรงใจชมได้ติได้ครับ ว่าอันใดดีบ่ดีนะครับ บอกก็สิได้แก้ไขกันไปนะครับพี่น้อง อยากเบิ่งช่องใด อยากเห็นช่วงใด โชว์ของผู้ใดนะครับ ก็พี่น้องบอกมาได้เลย
บ่มีเงินตกใจเดี๋ยว
ได้ถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งกันอย่างจุใจนะครับ ช่องแลงก็จะเป็นช่องในช่วงโชว์จั่งซี้ครับ ทดสอบระบบเสียง ทดสอบระบบแสงสีเสียงไฟนะครับ โชว์ช่วงแรกช่วงที่สองช่วงที่สามนะครับ ประมาณนี้เลยสำหรับคลิปนี้ครับก็ฝากพี่น้องครับติดตามรับชมช่องลุงปิยะนำนะครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำนะครับผม ฝากเบิ่งอีกช่องหนึ่งนะครับ
มื้อเป็นมื้อเดินทางเดี๋ยว
สำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้องไว้เพียงแค่นี้นะครับ พ้อกันคลิปหน้าครับพ่อครับพี่น้อง ขอกราบสวัสดีครับ